วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์ วันนี้ภาษาจากคาทอลิก ก็ฉลองดวงหทัยนิรมลของพระแม่มารี ซึ่งเป็นธรรมเนียมของชาวคาทอลิกที่หลังจากสมโภชพระฤทัยของพระเยซูคริสต์ และปกติจะเป็นวันศุกร์นะครับ พระฤทัยของพระเยซูคริสต์ และวันเสาร์ต่อมาทันทีก็ จะฉลอง ดวงหทัยนิรมลของพระแม่มารี ถ้าเรา ไปที่บ้านสัตบุรุษโดยเฉพาะบ้านคริสตชน เก่าแก่โบราณเราจะมักจะพบรูปนี้คู่กัน คือรูป ของศิลปินที่วาด ดวงหทัยของพระเยซูคริสต์และดวงหทัยของพระแม่มารีจะติดไว้ที่บ้าน คู่กัน แต่ว่าถ้าเราจะดูจริงๆศิลปินต่างๆจะวาดรูปพระแม่มารี กับพระเยซูคริสต์ดวงพระทัยพระฤทัยของพระองค์นั้น แบบเป็นพันๆแบบเลยนะครับ เรียกว่า มากมายทีเดียว แล้วแต่ความ รู้สึกทว่า รูปของพระฤทัยของพระเยซูคริสต์กับดวงหทัยของพระแม่มารีนั้น จะมี สิ่งที่คล้ายกัน และก็สิ่งที่ต่างกัน สิ่งที่คล้ายกันก็คือมีรูปหัวใจแน่นอน และก็มีเปลวไฟ แต่ส่วนประกอบอื่นๆก็จะต่างกันไป ถ้าของพระเยซูคริสต์นั้นก็มักจะมีรูปมงกุฎหนามด้วยที่ล้อมรอบ ถ้าเรา ดูเรื่องนี้แล้ว ดวงดวงใจที่มีบาดแผล ขณะเดียวกันของพระแม่มารีก็มักจะไม่พ้นกับ สัญลักษณ์ สี่ สามสี่อย่างเนี่ยที่ที่อยู่กับดวง ดวงดวงใจหรือว่าดวงหทัยของพระแม่มารีนะครับ ก็จะเป็นดังนี้ก็คือรูปหัวใจแน่นอนอยู่แล้วเป็นสัญลักษณ์ของความรักอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่เป็นแม่ แล้วก็จะมีเปลวไฟ มีเปลวไฟเพราะว่าเป็นเราก็ทราบอยู่แล้วเปลวไฟเป็นสัญลักษณ์ที่ง่ายมาก เวลาเราพูดถึงพลัง ความร้อนแรง ก็ก็จะเป็นรูปเปลวไฟ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักอันห่วงใย ที่พระแม่มารีมีต่อพระเยซูคริสต์เอง และก็สำหรับชาวเราด้วย และนอกนั้น ที่ต่างไปแทนที่จะเป็นมงกุฎหนามของพระเยซูคริสต์นั้น เป็นลักษณะมงกุฎหนาม ที่ล้อมรอบหัวใจ แต่ของพระแม่มารีกลายเป็นดาบ ที่จะแทงทะลุหัวใจ ซึ่งหมายถึงว่าหัวใจผู้เป็นแม่นั้น <coughs> ยอมรับได้ตลอดเวลาถึง ความเป็นทุกข์ เพื่อลูกๆทุกคน อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีรูปดอกกุหลาบล้อมรอบ ซึ่งหัวใจผู้เป็นแม่นั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องเสมอ เราก็จะเห็นรูปนี้ทั่วไป ซึ่งเราน่าจะไตร่ตรอง แล้วก็ศิลปินยังวาดรูปมากมายนะครับ เราก็มีวัดคาทอลิกวัดหนึ่งอย่างน้อยที่ปักหลัดที่พระประแดง เป็นวัดที่ถวายเกียรติแด่พระแม่มารีคือดวงหทัยนิรมล ของพระแม่มารี ในพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ฟังในวันนี้ ด้วยความจริงแล้วผู้ประกอบพิธีสามารถที่จะเลือกได้ หลายท่านก็จะเลือก บทเฉพาะของพระแม่มารีที่เกี่ยวข้อง กับที่การทำนายของผู้เฒ่าซีเบออนมั่ง เกี่ยวกับเรื่องพระแม่มารีที่ยืนอยู่แทบ แทบเชิงกางเขนบ้าง หรืออะไรทำนองนี้ และหลายหลายท่านนะครับ ผู้ประกอบพิธีบูชาขอบคุณพิธีมิสซาในเช้าวันนี้ ก็เลือกบทอ่านตามปกติ คือต่อเนื่องจากที่เราได้ฟังกันมาเพื่อว่าจะได้ให้ฟังพระวจนะของพระเจ้าตามปกติ แต่พ่อขออนุญาตนะครับ วันนี้จะขออนุญาตเลือก ที่เป็นบท ของปกติก็แล้วกัน ก็คือเราอยากจะฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องจากจดหมายของเปาโล ถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง และเราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าในพระวรสารนักบุญมัทธิวต่อไป เพื่อเราจะได้ไตร่ตรองอย่างต่อเนื่อง คำสอนอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตาม เราก็เป็นวันเสาร์ด้วย เป็นวันที่ปกติ ชาวคาทอลิกจะคิดถึงพระแม่มารี เป็นวันที่เราจะต้องคิดถึงแม่ทุกวันเสาร์นะครับ นี่เป็นชาวคาทอลิกที่ได้ปฏิบัติกันมา ก็ขออนุญาตที่จะพูด นิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการฉลองในวันนี้เกี่ยวกับพระแม่มารีเพื่อจะเป็นข้อคิด สำหรับเรา คือทบทวนพูดง่ายๆว่ามั่นใจว่า ชาวคาทอลิกนั้นมีความรักต่อพระแม่มารีอย่างดูดดื่มอย่างเรียกว่าเข้าหาทางแม่ อันนี้เป็นคนตะวันออกอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะตะวันออกตะวันตก ความผูกพัน ต่อแม่นี่เรียกว่าทำอย่างไรก็ก็ตัดไม่ขาดว่างั้นเถอะนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น เป็นความสามัญสำนึกของผู้ที่เป็นมนุษย์นะครับ เรื่องนี้เรา ตัดไม่ขาดแน่นอนเกี่ยวกับเรื่อง หัวใจของแม่ให้อย่างไรก็ตามที่เราจะต้องคิดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลา ขอกลับมานิดหนึ่งนะครับ บรรดาศิลปินเวลาวาดรูป มักจะวาดรูปแม่พระส่วนใหญ่ แต่เรามักมักจะมองไม่เคยเห็นนะครับ ก็คือมักจะวาดใบหูของพระแม่นี้ใหญ่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ ริมฝีปากของพระแม่นั้นจะบางมาก แล้วก็ ปากจะเล็ก อันนี้มีคนเขาก็บอกตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะทางจารีตตะวันออก เราจะให้ expression หรือว่าความรู้สึกต่อแม่ของพระแม่มารีจะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับว่า มีหูใหญ่ มีปากเล็ก แล้วก็ตาตาโต เพราะอะไรครับ ก็เราก็บอกอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ เวลาที่ที่พ่อเทศนั้นก็มักจะบอกให้ฟังแล้วนะครับว่า ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็อยู่ที่การฟัง อยู่ที่การฟังนี้เป็นหัวใจของทุกประเภทของชีวิตครอบครัว ของในสังคม ที่สังคมมันเกิดปัญหาวุ่นวายณวันนี้ก็คือขาดการใส่ใจ ขาดการที่เรียกว่ามีความ รู้สึกอ่อนไหว รู้สึกไว ความรู้สึกไวต่อการฟังซึ่งกันและกัน ด้วยเหตุนี้สัญลักษณ์ของพระแม่มารีจึงบ่งให้เราเห็นชัดเจน ว่าพระแม่มารีนั้นฟัง ฟังทุกคน ฟังลูกๆทุกคน แล้วก็พระแม่มารีคอยอยู่เบื้องหลัง เราได้ยินพระวรสารมากมายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวที่งาน มงคลสมรสที่เมืองคานาในแคว้นกาลิลีแล้วก็คุ้นเคยกับเรื่องนี้ เพราะว่า พระแม่จะใส่ใจเรื่องเล็กเรื่องน้อย เรื่องอะไรที่หลายครั้งเราก็ละเลย แต่พระแม่มารีจะจะฟังทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ที่ริมฝีปากของพระแม่จะเล็ก ก็หมายถึงว่าพระแม่จะพูดน้อย คนเราปัจจุบันนี้พูดเยอะ พูดแล้วไม่ได้ทำ คือว่า lip service นั่นเองก็คือดีแต่ปาก แต่พระแม่มารีนั้นจะพูดน้อย ฟังเยอะ แล้วก็ใช้สายตาในการที่จะมอง เพื่อมองแล้วเข้าใจ สายตานี่คนเราบางทีไม่ต้องพูด แต่สามารถที่จะสื่อสารได้ เราก็เพิ่งจะ จบ เดือนแม่พระที่เราสวดสายพระคำมาราธอนกัน เราสามารถที่จะประเมินได้ทันทีเลยนะครับ ว่าที่เป็นโครงการที่พระสันตะปาปาฟรังซิสได้เป็นความคิดริเริ่มที่งดงามมากทีเดียว ที่ให้เราได้เดินทางสวดสายพระคำ ไปสักการสถานสำคัญสำคัญนะครับ ด้วยความจริงสักการสถานของแม่พระ นั้นจะมีมากมายทั่วโลกทุกแห่งทุกประเทศ ทว่าเราเองก็ได้เดินทางไปแล้วทำให้เราได้หูตาสว่าง ทำให้เราได้เห็น ความเชื่อความศรัทธาต่อพระแม่มารีอย่างมากมายในบางประเทศที่เราคิดไม่ถึงเลยนะครับ แต่ยังรู้สึกประทับใจ เวลาแม้ดึกดื่น เราก็ยังอยู่สวดแสพระคำกันเพราะว่าเป็นการสวดที่ง่ายที่สุดที่ร้องหาพระแม่ง่ายที่สุดแล้วเราก็ร่วมเดินทางทิพย์ไปกันทั่วโลกเลยนะครับทำให้เราได้มองเห็นก็มีความประทับใจในหลายต่อหลายประเทศทีเดียว ที่เราได้เห็นความศรัทธาและการสวดภาวนาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทว่าก็ยังมีคนที่ที่ถามมาเหมือนกันนะครับที่มีคนคล้ายๆว่าจะไม่ได้โต้แย้งนะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่ไม่ได้ศรัทธาต่อพระแม่มารีก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี เราจึงเห็นว่าน่าเสียดายเมื่อครั้งครั้งที่พระสันตะปาปาฟรานซิสนั้นเสด็จเยือนประเทศอิรักถ้าเราจำได้ ประเทศอิรักซึ่งทั้งทั้งที่ เป็นพี่น้องชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีที่หนึ่งที่พระสันตะปาเสด็จเยี่ยมนะครับไปที่นั่น ทั้งทั้งที่ก็ไม่น่าสนใจแต่ที่ไปก็สาเหตุเดียว ที่เสด็จไปเยือนที่นั่น นะครับพ่อจำเมืองชัดๆไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าก็ก็หลายเดือนมาแล้วตั้งแต่มีนาคม ก็ไปเสด็จเยือนที่นั่นพระสันตะปาไปที่นั่นก็เพราะว่ามีรูปพระแม่มารีที่เก่าแก่มาก แล้วเราก็พบอัศจรรย์มากมายเพราะว่า พวกที่ไม่เชื่อในศาสนา เวลาที่เขามาทำลายวัดวาอารามเขาก็จะเริ่มทำลายรูป ที่ระลึกหรือว่ารูปปั้นรูปวาด ทั้งหมดก่อน ทว่าที่เมืองที่พระสันตะปาไปเยี่ยมนั้นก็เช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างถูกทำลายหมด แล้วก็แม้กระทั่งพวกที่เป็นพวก ก่อการร้ายเขาก็อยากจะทำลายรูปพระแม่มารีทว่าจะทำลายไม่สำเร็จนะครับวันนี้แล้วก็มีประสบการณ์มากมายทีเดียว ตัวโดยส่วนตัวแล้วพ่อก็เคยเคยเคยเห็น หลายหลายครั้งหลายคราฉะนั้นพระแม่มารีก็เป็นรูปเดียวที่ยังอยู่ที่นั่นนอกนั้นถูกทำลายหมดอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าทึ่งมากนะครับก็มีมีประสบการณ์ในหลายประเทศที่เห็นเรื่องนี้เห็นเรื่องราว เช่นนี้นะครับ ฉะนั้นพระสันตะปาก็เสด็จเยี่ยมเสด็จเยือนแล้วก็มีสักการสถานที่เก่าแก่อย่างอย่างล้นเหลือทีเดียวคล้ายๆกับแม่พระนั้นปกป้องตัวพระนางเองตลอดเวลาเพื่อทำให้เราได้มองเห็นนะครับจริงๆถ้ามีเวลาอยากจะเก็บมาเล่าเรื่องราวพวกนี้เพื่อว่าเป็นเครื่องเตือนใจชีวิตของเรานะครับแม้กระทั่งที่จำได้ว่าที่ ที่เมืองปาดัวที่สักการสถานก็สำคัญ ที่คุณพ่อเรโอโปลโดเขาก็ศรัทธาต่อแม่พระเวลาคนมาแก้บาปมากมายทีเดียว คุณพ่อก็นั่งวันหนึ่งเกือบตลอดทั้งวันนะครับประมาณสักเกือบ สิบ สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงนั่งตลอดเลยนะครับ ฉะนั้นแต่มีคนมาเรียกว่ามาสารภาพบาปมากมายท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์บางเรื่องนี้ท่านท่านตอบไม่ได้ท่านบอกเดี๋ยวขอเวลานิดนึงขอไปปรึกษาหารือกับพระแม่มารี ก็เกิดอัศจรรย์ขึ้นมากมายแล้วเมื่อเกิด สงครามสงครามนะครับทำลายล้างเมืองทั้งหมด ก็ทุกอย่างถูกทำลายหมดยกเว้น รูปพระนางมารีรูปเดียวที่ยังอยู่ เพราะว่าเราก็เรื่อง อัศจรรย์ต่างๆก็ยังเกิดขึ้นนะครับเราไม่แม้ไม่ได้เน้นเรื่องอัศจรรย์เรื่องอัศจรรย์ทว่าก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ที่เตือนใจเราทำให้เรารู้สึกอุ่นใจอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่มีพระแม่มารีอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาเลยนะครับก็มีหลายคนก็มาถามถามอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมในเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ เราทำไมสวดโดยตรงเลยก็ได้กับพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์สัญญาให้คำมั่นสัญญาไว้ ว่าฟังคำภาวนาก็ถูกต้องแต่ถ้าว่าในความที่เป็นมนุษย์เราก็ มองเห็นแล้วว่าพระแม่มารีนั้นอยู่เคียงข้าง และก็เป็นแผนการของพระเจ้าเราก็เห็นพระแม่มารีตั้งแต่ยอมรับในการที่จะทูตสวรรค์กาเบรียลมาแจ้งข่าวจนถึงเชิงกางเขนแล้วยังอยู่ต่อไปกับพระศาสนาจักร อยู่เรื่อยมาจนวันนี้ ฉะนั้น ความที่เป็นโดยเฉพาะคนตะวันออกอย่างเรา เราจะรู้สึกอุ่นใจมากเมื่อเราเข้าไปหาทางแม่มีอะไรปรึกษาทางแม่อะไรประมาณนี้ ฉะนั้นจึงจึงอยากจะบอกว่า บุคคลแบบนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติสามัญสำนึกของมนุษย์จริงๆความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูก แม้กระทั่ง คนหนึ่งนะครับที่อยากจะขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆอย่างเช่นสตาลินเนี่ยสตาลินนี่เป็นผู้นำคอมมิวนิสต์ที่ประเทศรัสเซียตอนปฏิวัติเราคงจำได้เรื่องของสตาลินนะครับ ฉะนั้นแม้อยู่ห่างไกลแม่จนๆเนี่ย แต่หัวใจแม่ยังแบบ แม้ว่าห่างไกลไม่รู้กี่กี่ร้อยกี่กี่พันกิโลเมตรแต่ถ้าว่าวันหนึ่งก็มีทหารที่บอกว่าจะไป ไปที่มอสโกแล้วไปพบสตาลิน แม่จะรู้ทันทีว่าสตาลินนี้ชอบกินแค่ว่าถั่วกวน บอกว่าคล้ายๆคงจะพอวาดภาพเองนะคงจะคล้ายๆว่า peanut butter มั้ง แต่ว่าแม่ก็รู้ว่าลูกชอบอะไร ก็ฝากไป แม้ว่าลูกจะลืมแม่ แต่ว่าก็ทำถั่วกวนเนี่ยฝากไปให้น้ำตาตกเหมือนกันให้คนที่หัวใจเข้มแข็งขนาดขนาดไหนก็ตามนะครับก็ยัง ความผูกพันอันนี้แม้ว่าหลายคนไม่เข้าใจ แต่ว่า ประสบการณ์ถึงความเป็นแม่นี่เข้าใจได้แน่นอนนะครับวันนี้ก็ฉันใดฉันนั้น พระแม่มารีก็จะเป็นเช่นเดียวกันที่หัวใจที่เปี่ยมด้วยห่วงห่วงใยพวกเราทุกคนจนถึงวันนี้ด้วยเหตุนี้แม้เกิดโรคระบาดต่างๆทำไมเราถึง วอนขอพระแม่มารีแล้วก็สงสารไปที่ไหนก็สงสารแน่นอนนะครับเรื่องความเป็นอยู่เศรษฐกิจการเผชิญความทุกข์ความยากลำบากเราเผชิญกันทุกคนแต่ทว่าเราก็ยังมีความมั่นใจเพราะเวลาของพระเจ้านั้นก็จะมาถึงแน่นอนนะครับวันนี้ที่อย่างที่เรียนแล้วเราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าในวันปกติเพราะอยากจะให้ดูเรื่องราวชีวิตของชาวโกรินธ์ ที่เขาเผชิญความทุกข์แต่ว่าเขาก็มั่นใจในตัวเอง เปาโลพยายามที่จะบอกว่า อยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้ ในการในเมื่อที่ท่านเผชิญกับความทุกข์ในชีวิต เราแล้วเราจะทำอย่างไรฉะนั้นถ้าไปแก้ไข อย่างที่บอกภาษาพระฟรานซิสก็เตือนเรื่องนี้ การที่หาความบรรเทาใจทางโลกนั้นย่อมได้แต่ว่ามันชั่วคราวก็เปรียบเสมือนยาแก้ปวดนั่นแหละ เมื่อกินแอสไพรินหรือกินพาราเซตามอล เราไม่ได้เป็นแค่พาราเซตามอลนะชีวิตเรา ถ้าแค่เยียวยาพาราเซตามอล เดี๋ยวมันความพอยามันหมดฤทธิ์ มันก็มันก็เกิดกลับมาอีกแม้ว่าจะฉีดมอร์ฟีนเมื่อมอร์ฟีนมันมันมันหมดฤทธิ์ ความเจ็บปวดก็มาฉะนั้นเราต้องหาความบรรเทาใจที่ยั่งยืนตลอดไป แม้ว่าร่างกายมันจะลำบากแค่ไหนแต่ในหัวใจมันจะมีความปิติยินดี ด้วยเหตุนี้ เปาโลจึงย้ำเตือนตลอดเวลาว่า เราจะมามัวจมกองอยู่ในความทุกข์ทำไม เพราะว่าหลายคนก็เป็นโรคซึมเศร้า ก็คิดตลอดเวลาอันนี้เป็นเป็นสภาพจิตที่เป็นโรคเรียกว่าเป็นโรค อันเป็นที่ แพร่หลายในยุคปัจจุบันณวันนี้แล้วก็คนที่เหมือนกับ ผมเป็นหมอรักษาโรคซึมเศร้านั้นก็ร่ำรวยกันตามๆไป ก็เพราะมันเกิดขึ้นได้นะครับลักษณะของอาการซึมเศร้าเพราะเป็น สภาพจิตที่ถูกเรียกว่าทับซ้อนจากความทุกข์ความเศร้าแล้วมันก็ทับถมกันมันทำให้ชีวิตนี่มัน มันเรียกว่าจมกองอยู่ในความสิ้นหวังทำให้ไม่อยากทำอะไรเลยทำให้มองเห็นอนาคตไม่เห็นอนาคตเลย ด้วยเหตุนี้แหละ ปอลเปาโลนี่เตือนสติตลอดเวลาว่า พระเยซูคริสต์นั้นจะเป็นผู้รักษาบาดแผลเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นให้เตือนสติว่าทุกวันเป็นวันใหม่ของเราพระเยซูคริสต์มามาตาย เป็นความรักที่ ครั้งเดียวเท่านั้นเลย ที่รับความบาปความซึมเศร้าความหมดหวังความสิ้นหวังทั้งหลายทั้งปวงอยู่บนไม้กางเขนครั้งเดียว แล้วก็สำหรับมนุษยชาติทุกคนอันนี้เป็นลักษณะ ความรักหรือหัวใจของพระเจ้าและพระแม่มารีก็ร่วมตลอดเวลา ว่าเพื่อทำให้เรานั้นทุกวันต้องตลอดเวลาตื่นขึ้นมาเราเกิดใหม่เราเกิดใหม่เรามีชีวิตใหม่ ด้วยเหตุนี้แหละ จึงเป็นการผลักดันฉะนั้นคำประโยคเด็ดๆที่เปาโลเตือนสติว่าความรักของพระคริสต์เจ้าความรักของพระเยซูคริสต์นั้นต้อง ผลักดันเรา ต้องดันเราทำให้เราอยู่นิ่งไม่ได้เราจำเป็นจะต้องออกจากตัวเองจะต้องยืนขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาใหม่เพราะความรักของพระองค์นั้นมันร้อนแรงมันแผดเผาความรักของถ้าคนเข้าถึงเรื่องตรงนี้เข้าใจเราสามารถที่ต้องลุกขึ้นมาใหม่อย่าไปนอนจมปลักอยู่กับชีวิตที่มันซ้ำๆซากๆที่หมดหวังอะไรตายอยาก ก็อยากจะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นว่าอันนี้ตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับวันที่หกสิงหาคมหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าเราจำได้เหตุการณ์อะไรในโลก ก็คือ ครั้งแรกในโลกนี้ ที่เกิดระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นถ้าเราจำได้ พริบตาเดียวคนตายไปทันทีประมาณแสนคนแสนห้าหนึ่งแสนห้าหมื่นคน แม่น้ำนี่ที่ฮิโรชิมานี่เดือดเป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้วยังโดนรังรังสีอีก ติดอะไรต่างๆอีกสองแสนกว่าคนแล้วโอ้โห เรื่องนี้เราคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับคนมันต้องสิ้นหวังอย่าง อย่างเรียกว่าไม่รู้จะสิ้นหวังทับซ้อนความสิ้นหวังหมดหวังอะไรชีวิตมันมันเรียกว่ามันมันหมดแล้วแต่ถ้าว่า วันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเห็นในกองขี้เถ้าหลังจากที่ปรมาณูเสร็จแล้วก็ก็จะไปเกิดกองขี้เถ้าแหละแน่นอนทั่วไปทั้งเมืองทั่วทิศสารทิศเนี่ย ก็กองขี้เถ้าเท่านั้นแล้วก็เกิดฝนตก เมื่อฝนตกมาชายคนนี้เขาก็ออกไปเดินแต่เขาเดินไม่ได้ด้วยความผิดหวังนะ เขาก็เดินที่จะไตร่ตรองที่จะดูความหมายของชีวิตและเขาเจออะไรครับ เจอแค่ ต้นเรียกว่า ต้นไม้เล็กมากเลยแบบดุจดังถั่วงอกอ่ะที่มันงอกขึ้นมา แค่นั้นเองอ่ะเห็นสีเขียวนิดหนึ่งที่มันงอกออกมา แค่นั้นเป็นกล้าเป็นต้นกล้าของพืชนิดเดียวจริงๆที่กองขี้เถ้าเขาปลื้มปิติยินดีททีเดียวเลยนะครับเขาบอกว่านี่แหละ ความหวัง ฉะนั้นเราไม่หมดหวังแน่นอน วันนี้ก็ดูแล้วก็เป็นชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้นะครับ แม้ว่าต้นกล้าเล็กนิดเดียว มันก็เป็นสัญลักษณ์ว่ามันต้องเติบโต เราก็สร้างได้ แล้ววันนี้ฮิโรชิมาเป็นอย่างไร ฮิโรชิมาเป็นเมืองที่กลายเป็นเมืองกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเรียนจากบทเรียน ฉะนั้นบุคคลที่จะเป็นแบบนี้ได้ ต้องบุคคลที่มีความมั่นใจ มีความเชื่อมั่น มีหลักยึดเหนี่ยวในชีวิต นี่แหละครับ ก็เป็นตัวอย่างที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้ และวันนี้ก็สอดคล้องกัน กับ พระวรสาร พระวจนะของพระเจ้าจากแมทธิวบทที่ห้าที่เราฟังต่อไปนะครับว่า ชีวิตเรานั้นถ้าเราจะดูคุณค่าชีวิตจริง เราจะหลอกลวงตัวเองไม่ได้ เราเราอาจจะพูดโกหก เราอาจจะพูดไม่ตรงความจริงกับใครๆก็ย่อมได้ แต่ มีอยู่สอง สอง สองคนเท่านั้น สองบุคคลที่เราไม่สามารถที่จะพูดกล่าวเท็จได้ก็คือหนึ่งต่อพระเจ้า แน่นอนสำหรับผู้ที่มีความเชื่อ และเราโกหกตัวเราเองไม่ได้ เพราะเราจะเราเราอาจจะวางหน้าตาเนียนๆ คนไม่รู้ ฉะนั้นแต่ว่าในใจลึกๆเราหลอกตัวเราเองไม่ได้เด็ดขาด ด้วยเหตุนี้พระสันตะปาปาฟรานซิสจึงย้ำเตือน ยุคปัจจุบันนั้นพระองค์ประณามเลยนะครับ บุคคลที่ประเภทหน้าไหว้หลังหลอก หน้าไหว้หลังหลอกมันเกิดได้ทุกสังคม บางคนนี่แสดงเก่ง ทำหน้าเนียนๆ ทำเป็นไขสือ ไม่รู้ไม่ชี้ แต่ ในหัวใจนั้นลึกลับ มีสิ่งอะไรที่ลึกลับ ที่เขาซ่อนเร้นต่างๆ พระเจ้ารู้ ฉะนั้นวันนี้พระวจนะของพระเจ้านั้นแรงนะครับ อะไรใช่ก็ใช่ อะไรไม่ใช่ก็ไม่ใช่ yes ก็ yes no ก็ no ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละ เราจึงอย่าไปกล่าวสาบานเกะกะ วันนี้พระเยซูคริสต์อธิบายความหมายถึงคำว่าสาบาน อย่างคนคนไทยนี่ชอบนะครับ เอะอะ ตอนนี้เขาเดือดร้อนที่คนคนไทยทั่วไปก็เดือดร้อนที่วัดพระแก้ว เอะอะก็ทั้งโดยเฉพาะนักการเมืองสาบาน คำหนึ่งก็สาบาน แล้วก็มีร่ายยาวไปสาบาน ถ้าไม่เป็นจริงขอให้ฟ้าผ่าตาย ขอให้สารพัดอะไรเนี่ยเจ็ดชั่วโคตรลูกหลานอะไรก็พูดไปเรื่อยเปื่อย ฉะนั้นเรื่องพวกนี้อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องเวรเรื่องกรรมนั้นแม้ภาษาชาวพุทธเขามีจริงแน่ เรื่องกฎแห่งกรรมนั้นมีจริงแน่นอน อย่าสาบานอะไรเกะกะ เพราะว่าพระเจ้านั้นยุติธรรมเสมอ ฉะนั้นพระเจ้ามองเห็นเรา ฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่เราทำใช่ บางครั้งเราที่เราทำพิธีสาบานตนในรับตำแหน่งหรือการโดยเฉพาะไปที่ศาล เราเราใช้เรื่องนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าชีวิตเราต้องกล้า กล้าเผชิญความจริง เพราะความจริงจะทำให้ชีวิตเราเป็นอิสระ วันนี้นะครับก็อยากจะอธิบายด้วยความจริงมีตัวอย่างเล่าให้ฟังมากมายทีเดียวนะครับ แต่ทว่าก็อยากจะเล่ายืดยาวให้ฟังในวันนี้เพราะเป็นวันสุดสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ขอพระเจ้าได้ประทานพระพรกับทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้ ผู้ที่กำลังถอดใจ ผู้ที่กำลังหมดหวังในชีวิต ก็ขอให้อย่างน้อยคิดถึงดวงใจของแม่ที่เฝ้าดูเราอยู่ของพระแม่มารี ของพระเยซูคริสต์ที่รักเราอย่างท่วมท้น พระแม่มารีฟังเราแน่นอน พอภาวนาสำหรับบุคคลที่เกิดในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ วันนี้โดยเฉพาะก็มีหลายคนอย่างน้อยก็ คนที่รู้จักหลายคนนะครับ ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรคนที่เกิดวันที่ สิบสอง มิถุนายน และเดือนมิถุนายนอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมงานพ่อก็มีเหมือนกันนะครับ ที่เกิดวันนี้ก็ขออวยพรทุกคน และผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ก็ขอพระเจ้าประทานพระพร ผู้ที่กำลังถอดใจ ขอพระเจ้าหนุนนำกำลังใจ และผู้ที่ต้องการคำภาวนาทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าประทานพระพร อาเมน